สำหรับคนอังกฤษจำนวนมากก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องกระทันหันและไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนะคะที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองจะเสด็จสวรรคต ไปเมื่อวานนี้และสำหรับหลายๆคนก็คงจะได้รับรู้ถึงการทรงงานของพระองค์โดยเฉพาะบทบาทของพระองค์ในเรื่องการเมืองสังคม ที่ประชาชนรับรู้มาตลอดผ่านสื่อของอังกฤษนะคะในช่วงเวลานี้ได้เห็นประชาชนจำนวนมากไปรวมตัวกันที่บริเวณพระราชวังบักกิงแฮมและได้ร่วมกันส่งสารจำนวนหนึ่งก็ร้องเพลง God Save the Queen เพื่อไว้อาลัยให้กับการจากไปของพระองค์นะคะดิฉันได้สอบถามจากคุณสมชัยสุวรรณบรรณอดีตบรรณาธิการ บี บี ซี ภาคภาษาไทยเพื่อขอให้สะท้อนความรู้สึกของคนอังกฤษในช่วงเวลานี้ค่ะ
มันไม่คาดฝันนะครับมันทุกทุกทุกคนยังตะลึงงงกันอยู่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆหรือเปล่าแล้วก็ที่หน้าวังเขามีประกาศมาแปะไว้ตามตามประเพณีแต่ดั้งเดิม ก็เลยรู้สึกว่าคนอังกฤษนี่มีความผูกพันกับ ควีนอลิซาเบธค่อนข้างมากความรู้สึกที่เห็นชัดอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเช้านี้ผมดูข่าวทีวีรายงานสดจากพระราชวังวินเซอร์นะครับที่อยู่นอกนอกลอนดอนก็มีผู้คน จำนวนมากไปเริ่มวางดอกไม้กันที่หน้าวังบางคนก็ให้สัมภาษณ์ไปร้องไห้ไป ความรู้สึกของคนที่ในเมืองวินเซอร์นี้ผูกพันกับสมเด็จพระราชินีมากเพราะท่านประทับอยู่ที่นั่น เป็นเวลาปีละนานมากเป็นเป็นหลายหลายเดือนนะครับแล้วก็คนคนแถวนั้นก็เขาถือว่าพระองค์ท่านเหมือนกับเป็นเป็น neighbor เป็นเพื่อนบ้านเขาบอกเป็น neighbor ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นพระมหากษัตริย์เพราะพระองค์บางวันก็พระองค์ท่านก็เสด็จมาพบปะผู้คนรอบๆวังทักทายกันเหมือนเหมือนเป็นเป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนาน เจ็ดสิบ ปีนะคะครองราชย์ยาวนานที่สุดสำหรับสหราชอาณาจักรด้วยถือเป็นความสูญเสียอย่างไรสำหรับสังคมประเทศสหราชอาณาจักรคะโดยเฉพาะบทบาทของพระองค์ก็ชัดเจนทั้งในแง่ของสังคมเรื่องของการเมืองนะคะ
คนคนรุ่นนี้ครับคือคนรุ่นเราเนี่ยครับประมาณนี้ ถึงอายุประมาณเจ็ดสิบเนี่ยครับ ก็มีแต่พระองค์ท่านพระองค์เดียวที่เป็นพระมหากษัตริย์ ไม่ไม่เคยไม่เคยมีความ คือเติบโตขึ้นมาก็มีท่านพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์อยู่แล้วแล้วในช่วงระหว่างสงครามโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เวลาเกิดภาวะวิกฤต กับประเทศนี้นะครับก็ ท่านพระองค์ท่านก็จะแสดงบทบาทสำคัญช่วงระยะหลังๆนี้ผมมีกรณีที่เกิดโควิดครับเกิดแพร่ระบาดไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ก็พระองค์ท่านก็ออกทีวีถึงรู้สึกจะสองครั้งนะครับเพื่อมาให้กำลังใจประชาชนให้ให้ให้ความรู้สึกว่าไอ้ความ ความ วิกฤตต่างๆเหล่านี้สักพักหนึ่งก็ผ่านพ้นไปนะครับให้ วิวท่านพระองค์ท่านพูดว่า we will meet again นะครับหมายความว่าเมื่อล็อกดาวน์เนี่ยทุกคนก็มาพบปะกันไม่ได้แล้วถ้าหากว่าสักพักหนึ่งล็อกดาวน์ก็จบแล้วเราก็จะมาพบกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเป็น สร้างความต่อเนื่องให้ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจของบรรดาผู้คนของชาวอังกฤษมาตลอดเพราะความผูกพันเช่นนี้ทำให้รู้สึกว่ายอมรับไม่ได้หรือว่าตกใจที่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราสูญเสียพระองค์ท่านไปแล้วครับ
บทบาททางการเมืองของท่านก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะ เพิ่งจะได้เห็นท่านที่โปรดเกล้าแต่งตั้งลิสทรัสเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษหมาดๆ และท่านก็เป็นกษัตริย์ที่ต้องทรงงานทำงานกับ นายกรัฐมนตรีอังกฤษถึง สิบห้า คน ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างไร แล้วได้เห็นบทบาทเวลาท่านทรงงานให้คำปรึกษา แก่นักการเมืองอังกฤษมีความสำคัญอย่างไรคะ
ก็เป็นเรื่องที่นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอังกฤษตกใจเพราะว่าแค่เมื่อวันก่อนเองพระองค์ท่านก็ออกงาน ให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้าเฝ้าแล้วก็มีพระบรมราชโองการเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามประเพณี วันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญของสมเด็จพระราชินีที่พระองค์ท่านเนี่ยจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่มีมาตลอด ระหว่างระหว่างพระองค์ท่านเป็น ระหว่างที่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ตลอดมาเนี่ยก็เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีมาแล้วถึงสิบห้าคนนะครับตั้งแต่รู้สึกตั้งแต่สมัย วินสตันเชอร์ชิลมาจนถึงลิซทรัสนี่นะครับ ก็เป็นประเพณีของอังกฤษที่ว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะผู้นำรัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงานสมเด็จพระราชินีอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละครั้งนะครับและทุกครั้งที่เข้าเฝ้าเนี่ยก็จะมีพระปฏิสันถานมีการ สนทนาพูดคุยกันนะครับ ให้คำเราจะเรียกว่าให้คำแนะนำหรือว่า ซักถามแต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมฟังวิทยุ บี บี ซี เนี่ยเทเรซาเมย์นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีก็ มาพูดบอกว่า ตัวตัวเทเรซาเมย์เนี่ยเข้าเฝ้า สมเด็จพระราชินีอยู่บ่อยครั้งเพื่อที่จะ เพื่อจะถวายรายงานแต่เวลาเข้าไปถวายรายงานรู้สึกว่า เออเหมือนกับเป็นการ conversation เป็นการพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับมากกว่าที่จะไปรับไปรับโองการหรือไปรับคำแนะนำมาแต่ว่า ความรู้สึกของเทเรซาเมย์คือเหมือนกับว่า เป็นเพื่อนกันแล้วมานั่งคุยกันปัญหาปัญหาแลกเปลี่ยนปัญหากันหาวิธีแก้ปัญหารู้สึกว่าไม่ได้มีมีความรู้สึกว่าจะต้องมีพระบรมราชโองการมีกำชับกำชาว่าจะต้องทำอะไรนะครับ
บทบาทความรู้ของท่านทั้งในแง่ของการทรงงานและประสบการณ์คงจะมีความสำคัญอย่างมากต่อสังคมของสหราชอาณาจักรด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ท่านขึ้นเป็นประมุขของอังกฤษ ก็เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่สองจนมาถึงทุกวันนี้ผ่านไป เจ็ดสิบ ปีก็เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากในฐานะที่เป็นประมุขของรัฐนะคะ ถ้าพูดถึงการให้คำแนะนำหรือว่าการทรงงานร่วมกับบรรดานักการเมือง พระองค์เองก็น่าจะต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ระยะหลังๆนี่การเมืองของอังกฤษเนี่ยก็ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับตามกระแสการเมืองระหว่างประเทศแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งแม้กระทั่งตัวของบอริสจอนสันเองก็เคยพูดว่าพระองค์ท่านเป็น continuity นะครับเป็นที่สร้างความต่อเนื่องกันมาแล้วก็เป็นอะไรนะ steady คือทำให้ความยุ่งเหยิงความยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงหรือภาวะวิกฤตต่างๆเนี่ยที่มันมีความแหลมคมเนี่ย เบาบางลง
พระองค์ก็อาจจะรับรู้ความรู้สึกของประชาชนโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันโลกยุคดิจิทัลมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะสังเกตว่าตอนหลังพระองค์ก็จะมีการแสดงออกที่เกี่ยวข้องหรือว่าให้ประชาชนได้รับรู้มากขึ้นอย่างเช่นช่วงเปิดพิธีโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง และการเข้าเฟรมล่าสุดกับหมีแพดดิงตันด้วยนะคะคุณสมชัยคะที่ทำให้ประชาชนอาจจะถูกอกถูกใจอย่างมากทีเดียว
ครับในช่วงโอลิมปิกคือตอนที่เป็น Diamond Jubilee พระองค์ท่านก็ เข้าร่วมคือ พระองค์ทำทุกอย่างเพื่อส่งเสริมประเทศอังกฤษนะครับสหราชอาณาจักรการที่พระองค์ท่านเข้าร่วมก่อนที่จะเข้าเปิดเข้าไปพิธีเปิดโอลิมปิกเนี่ยพระองค์ก็เข้าร่วมในวิดีโอคลิปที่จะเรียก เรียกความน่าสนใจให้กับการเปิดกีฬาโอลิมปิกโดยการเข้าร่วมกับวิดีโอคลิปของเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับถ้าที่จำได้ แล้วก็ครั้งหลังสุดก็คือแพดดิงตันแบร์นี่ก็อันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะการแสดงท่าทีอีกแบบหนึ่งของของสถาบันนะครับก็คือ ให้คำแนะนำแบบเป็นในๆกับสถาบันทางการเมืองของประเทศอังกฤษในช่วงเวลาในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องคนเข้าเมือง immigrant เรื่องเกี่ยวกับคนไร้บ้านเนี่ยครับ เรื่อง กรณีเรื่องใช้คลิปของแพดดิงตันแบร์ก็ชัดเจนเพราะเป็นการส่งสัญญาณแบบหนึ่งแบบที่ท่านไม่ต้อง ไม่ต้องแสดงออกทางการเมืองที่ชัดเจนก็คือว่า ประเทศอังกฤษเนี่ยยึดมั่นในหลัก British value คือ passionate passionate นะครับให้ให้การ ให้การให้ความเมตตากับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับแพดดิงตันแบร์ก็เป็นตัวแทนของคนไร้บ้านนะครับเป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอยู่อาศัยมาจากต่างแดนนะครับเป็นพวก immigrant ก็การใช้ใช้ใช้สัญลักษณ์แพดดิงตันแบร์ก็แสดงอย่างหนึ่งว่า ถ้าหากว่ามีประเทศเพื่อนบ้านหรือคนที่เขาเดือด เขาเดือดร้อนเนี่ยอังกฤษเนี่ยถ้าหากว่าสามารถที่จะช่วยได้ก็คงควรจะช่วยเหลือกันนะครับ
จากนี้ไปสายตาของประชาชนก็อาจจะไปอยู่ที่กษัตริย์พระองค์ใหม่นะคะเจ้าฟ้าชายชาลส์ที่ได้เป็นกษัตริย์ชาลส์ที่สามทันทีทำหน้าที่เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ทันที ประเมินแล้วแนวโน้มการทรงงานของท่านแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อกษัตริย์ชาลส์ที่สามน่าน่าจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย สื่อมวลชนมักจะแสดงความกังวลนะครับว่า ตอนนั้นเจ้าฟ้าชายชาลส์นี่เป็นมกุฎราชกุมารเนี่ยทรงแสดงความคิดเห็นหลายอย่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอื้อฉาวหรือสวนกระแสกับนักการเมืองในประเทศอังกฤษนะครับก็มีนักการเมืองบางคนก็มาเตือนว่า เรื่องการเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองนะครับสถาบันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นคำทักท้วงจากบรรดานักการเมืองอาวุโสของอังกฤษ แต่ว่าทาง ผู้ใกล้ชิดหรือที่ปรึกษาของเจ้าฟ้าชายชาลส์ก็มาให้ข่าวว่า ถ้าหากพระองค์ได้ได้เป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็จะพระองค์ก็จะมีท่าทีเปลี่ยนไปเพราะว่าในฐานะที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าชายเจ้าฟ้าชายเนี่ยอาจจะมีแสดงความคิดเห็นบางอย่างได้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องนั้นเรื่องนี้แม้กระทั่งเรื่องดูแล คนอพยพเนี่ยแต่ถ้าหากว่าพอเป็นพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยท่านก็จะมีวิธีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คงจะคล้ายๆกับพระมารดาคือจะไม่มีอะไรที่เป็นออก แสดงออกทางการเมืองที่เป็นที่สาธารณะแต่อาจจะมีคำแนะนำอาจจะมีการส่งสัญญาณแบบซัตเทิลหน่อยคือแบบมีมีมีลีลาหน่อยที่ชัดที่เป็นการแค่ส่งสัญญาณให้เข้าใจว่า ทางสถาบันนี้คิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้โดยไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องการเมืองโดยตรง อันนี้ก็คงเข้าใจว่าเมื่อ กษัตริย์ชาลส์ที่สาม ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยวิธีการต่างๆของพระองค์ก็จะเปลี่ยนไปเพราะก่อนหน้านี้ก็เข้าใจว่า เจ้าฟ้าชายชาลส์เคยทำเขียนจดหมายถึงรัฐมนตรีคนนู้นรัฐมนตรีคนนี้ทักท้วงเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นแล้วเพราะพระองค์ได้ ขึ้นครองราชย์แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันในในสื่อมวลชนที่ผมติดตามอ่านมาก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้แล้วความกังวลต่างๆก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า เจ้าฟ้าชายชาลส์นี้ก็ได้ฝึกงานพูดง่ายๆไม่ได้ฝึกงาน คือเตรียมตัวขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์อยู่หลายหลายเป็นปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเพิ่งจะมาฝึกงานระยะหลังๆนี้ก็คงเข้าใจว่าท่านคงเตรียมตัวเตรียมพระองค์ไว้ที่จะรับภาระหน้าที่สำคัญอันนี้อยู่แล้วครับ
พระราชพิธีพระราชโองการเพื่อที่จะรับ กษัตริย์ชาลส์ที่สามเป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการก็จะมีขึ้นที่พระราชวังเซนต์เจมส์ที่กรุงลอนดอนนะคะคาดว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ